สาระเร็ว channel ครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูนาฬิกานะครับ แบบไหนที่เราจะเอาไปสกัดทองกันนะครับ หนาบางยังไงนะ อันนี้คือตัวอย่างที่แอดเก็บไว้นะครับ มีมากมายเลยทีเดียวนะ มีตั้งแต่แบบนี้นะครับเป็น กำไลแขนนะครับ อันนี้เป็นตัวชุบนะครับ ชุบก็ไม่หนามากนะ พวกนี้บางๆนะครับ ถ้าเป็นพวกหนาๆนี่จะเป็นพวกนาฬิกานะครับ เดี๋ยวเอาตัวอย่างให้ มาสกัดทองอ่ะแบบนาฬิกาอย่างนี้นะครับ เราจะดูตรงไหน เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ เขียนว่ายังไงเอ่ย หนึ่งไมครอนนะครับ สิบสี่ เค นะครับ จี พี จี พี หมายความว่า Gold Plate Plate ก็คือชุบนะครับ ชุบ ชุบ ชุบบาง ชุบบาง บางมาก ทุกครั้งที่เราดูนาฬิกานะครับ หรือว่า เครื่องประดับต่างๆนะ ถ้าเป็นของชุบของหุ้มเนี่ยจะมี electroplate ตามตูดหรือว่า Gold Plate นะครับ หรือว่า Gold Fill นะ อันนี้นะครับก็คือเนี่ยตัวอย่างนะ อันนี้จะไม่ใช่เนื้อทองทั้งหมดนะ บางทีน้องๆหนูๆบางทีเพื่อนๆนะครับ อาจจะเข้าใจผิดว่า ตัวนี้มันเป็นทอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งตัวไม่ใช่นะครับ อันนี้ราคาไม่กี่บาทนะ อันนี้ตัวอย่างก็หนึ่งไมครอนนะครับ เห็นไหม หนึ่งไมครอน เอ็ม ซี นะครับ สิบสี่ เค นะครับ Gold Plate จี พี นะครับ อ่า แล้วก็ตัวอย่างอีกตัวหนึ่งนะ เนี่ยตัวนี้นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ อันนี้นะครับ ยี่สิบ ไมครอน เห็นไหมครับ มันจะต่างกัน กับตัวเมื่อกี้นะ สิบสี่ เค นะครับ อ่า อันนี้เห็นไหม สิบแปด เค Gold Fill นะครับ ยี่สิบ ไมครอน เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะหนาขึ้นมาหน่อยนะ จากเมื่อกี้ หนากว่าเมื่อกี้ ยี่สิบ เท่านะครับ อันนี้ก็คือ หนา หนามากทีเดียวนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ให้เราดูแค่ข้างหลังอย่างเดียวนะ ตัวนี้นะ อันนี้เป็นที่สายนะครับ สาย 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 สายนะ เห็นไหมครับ สายนี่ทุกหุ้มหนามากเลยนะครับ จะเขียนว่า เนี่ย เค สิบสอง Gold Fill นะครับ ก็คือ สิบสอง เค นะครับ Gold Fill ตัวนี้จะดูเนื้อเขานะครับ ทอง สิบสอง เค นะครับ Gold Fill หุ้มหนาๆเลยนะครับ อันนี้เขาจะไม่ระบุ ไม่ระบุว่า อ่า มีความหนาเท่าไหร่นะครับ แต่ตัวนี้ก็ พิสูจน์ได้ว่ามันมีทองนะครับ เราสามารถเอาไปสกัดได้นะครับ อืม อันนี้เราจะดูได้เห็นไหม ยิ่งที่เป็นนาฬิการุ่นเก่านะครับ ไขลานเนี่ย เราสามารถเอาไปสกัดเอาทองได้เนาะ อันนี้ก็เอาตัวอย่างมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไซโก้นะครับ หรือว่าตัวนี้นะครับ อ่า ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะ เห็นไหม โคนาวินนะครับ เห็นไหม อันนี้เนื้อในเขาจะเป็นทองเหลืองนะครับ ก็คือชุบทองมาจะหนาๆเลยนะครับ สามารถเอาไปสกัดเอาทองได้เนาะ นี่นะก็อามาก็ได้ชมกัน หรือว่าจะเป็นเครื่องประดับประเภทอย่างนี้นะครับ แต่นี้ทองเขาจะบางหน่อยนะ ก็สามารถเอาไปสกัดเป็นทองได้อะแต่ที่สำคัญนะ ตัวอย่างให้ชม พวกแว่นตานะครับ ต้องเป็นแว่นตาวินเทจเก่าๆเลยนะ เนี่ยเห็นไหม ตัวนี้นะครับ เป็นของเยอรมนีเห็นไหม Made in เยอรมนี นะครับ อันนี้ถ้าเราดูสังเกตดูดีๆ ก็จะเห็นว่าทองเขาหนามากเป็นรุ่นเก่านะครับ อันนี้ต้องใช้ประสบการณ์นิดนึงนะ อันนี้ก็สามารถเอาไปสกัดทองได้นะครับ แต่ถ้าเป็น แว่นตารุ่นใหม่นะครับ อาจจะไม่มีทองนะ ขยะอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็มีพวกนี้นะ ก็สามารถเอาไปสกัดเป็นทองได้นะ ก็ลองดูครับ มีเยอะอยู่เหมือนกันนะ เดินตามตลาดนัดก็ซื้อเก็บไว้ ชิ้นละร้อยสองร้อยถ้าแพงกว่านี้ก็ขาดทุนนะครับ ก็ไม่น่าเกินนะ โอเค เนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับก็จะหุ้มหนานะครับ ชุบหนา เครื่องประดับต่างหูนะครับ เก่า ถ้าเราเอากล้องส่องดูเราจะเห็นว่าทองเขาจะหนามากนะครับ แต่นี้จะไม่ใช่ทองนะ แต่ดูเผินๆก็เหมือนทอง แต่ถ้าเราเอากล้องส่องดูเราจะเห็นว่าส่วนที่เขาสึกออกไปเนี่ย นะครับ อันนี้ก็หุ้มทองหนาเหมือนกันนะครับ เก็บไว้ได้นะครับ เอาไปสกัดทองได้เหมือนกันเนาะ โอเคนะ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กับช่องสาระเร็วของเราด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับผม